สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวมีดเดินป่านะครับ เก้า นิ้วนะครับ สักเล่มนะครับ ใบขัดเงานะครับ แล้วก็มีแกะลายด้วยที่ใบนะครับ ด้ามไม้พยุงครับ ด้ามไม้พยุงยึดหมุด สี่จุดครับ หมุดสี่จุด แล้วก็มีรูร้อยเชือกอยู่หนึ่งจุดนะครับ สันหนาเจ็ดมิลครับ สันเจ็ดมิลนะครับ ความกว้างนะครับก็อยู่ที่ สองจุดสอง นิ้วกว้างสุดนะครับ มาทดสอบดูความคมนะครับ ครับ ก็ได้ความคมประมาณนี้นะครับ